มุกคัดมาเฉพาะรายที่น่าเชื่อถือมากที่สุดอะค่ะ
ถ้างั้นเดี๋ยวเย็นนี้เสร็จงานแล้วเราไปพร้อมกันเลยนะ
เรา หมายถึงมุกด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ หรือว่าคุณจะไม่ไปกับผม
ก็คือว่า มุกคิดว่า
ไหนๆก็ไหนๆแล้วช่วยผมมาตั้งแต่ต้นก็ช่วยให้ตลอดแล้วกัน หรือว่าคุณจะทิ้งผมกลางทาง ผมรู้นะว่าเรา ผมหมายถึงว่าผมกับศิลป์เนี่ยทำให้คุณลำบากมามากพอแล้ว แต่ผมก็อยากให้คุณไปด้วย อย่างน้อยก็ไปเป็นเพื่อน นะครับ
ก็ได้ค่ะ
ขอบคุณมาก ผมรู้ว่าคุณเป็นคนมีน้ำใจนะ ไม่ต้องเดี๋ยวฉันขับเอง
แต่คุณสั่งไว้ว่า
ฉันจะไปธุระ เราไม่ต้องตาม จะไปทำอะไรก็ไปทำ ตั้งแต่เกิดเรื่องยิงกันวันนั้นน่ะทุกคนก็ประสาทกันหมดเลยกลัวว่ามือปืนเนี่ยมันจะกลับมายิงผมหรือคุณพ่ออีก
ดูท่าทางคุณไม่กลัวแล้วนะคะ
ผมมีเรื่องที่จะต้องคิดมากกว่านั้นนะ ไม่ใช่ต้องมานั่งกลัวไอ้พวกมือปืนพวกนั้น
เรื่องคุณสิงห์
ไป
เร็วสิ
อือหือ
จิต
อืม
เธอดูสินะ
เอาสิ
ผู้หญิงที่ไหนมันนั่งอยู่ในรถคุณแสนน่ะ
ยายมิเรียมนี่ อืมเป็นไปไม่ได้เนอะ
ตายแล้วเร็วสิ
เอามาไป
ตายแล้วฉันไม่ยอมจริงๆด้วยนะมันไปอยู่บนรถคุณแสนได้ยังไงอะ
อย่ายอมนะเธอ
เดี๋ยวฉันจัดการเอง เดี๋ยวนี้หนีไปเที่ยวเป็นแล้วเหรอแสน
เรื่องส่วนตัวต่างหาก ขอบใจมากนะที่เป็นห่วง แต่นายก็รู้นะว่าฉันดูแลตัวเองได้โอเคนะ สันก็โทรมาเขาเพิ่งรู้ว่าผมไม่ให้อำพลตามมาด้วย
น่าจะให้เขาตามมานะคะคุณจะได้ปลอดภัย
ไม่มีใครทำร้ายผมหรอก และอีกอย่างคืนให้ตามมานะคุณพ่อจะต้องรู้แน่เลยว่าเราไปไหน ตอนนี้ผมอยากปิดเรื่องนี้ไว้ก่อนจนกว่าเราจะติดต่อกับสินได้
คุณสารคะ คุณสารนี่ทำงานกับท่านประธานนานหรือยังคะ
ก็หลายปีแล้วนะ กับผมนี่ก็เห็นกันมาแต่เด็ก มีช่วงหนึ่งเขามีปัญหากับที่ทำงานคุณพ่อก็เลยดึงมาช่วยงานด้านรักษาความปลอดภัย
อื แล้วปกตินี่เขาขี้ลืมหรือเปล่าคะ
ไม่นะ สันน่ะเป็นคนความจำแม่น คนที่ทำงานด้านเนี้ยจะต้องมีประสาทที่ไวความจำจะต้องดี ไม่งั้นก็อยู่ไม่รอดหรอก ทำไมคุณถึงคิดว่าสันเป็นคนอย่างนั้นนะ
เปล่าค่ะสงสัยคนที่บอกคงจำคนผิดอะค่ะ
ไปกับมิเรียมนะ
ครับ บอกว่ามีธุระส่วนตัว
ในแสนมีธุระส่วนตัวกับพนักงานตั้งแต่เมื่อไหร่
น้องชายเจ้า กำลังมาที่นี่
เห็นหรือเปล่า
เจ้าไม่ต้องมองหาหรอก มันเข้ามาที่นี่ไม่ได้ เพราะว่าผีบ้านผีเรือน ไม่ให้มันเหยียบเข้ามาในนี้ เอาละ ไม่เป็นไร ข้าจะนั่งทางในดู ว่ามันมาที่นี่ทำไม น้องชายเจ้า หน้าตาดีๆผิวขาวใช่ไหม
ใช่
เขาชื่ออะไร
สินทวี
สินทวีเขาตายที่ไหน
ชาวรังสิต
ตายเพราะเหตุอะไร
อุบัติเหตุทางรถยนต์
ใช่แล้ว ตอนที่พวกเจ้าเอาศพเขาออกมา พวกเจ้าไม่ขอขมาลาโทษเจ้าที่เจ้าทาง ท่านก็เลยโกรธ เอาวิญญาณของน้องเจ้าไป เป็นข้ารับใช้ แต่โชคดีนะ ที่น้องชายของพวกเจ้าเนี่ยหนีออกมาได้ แล้วมาขอร้องให้ข้าได้ช่วย ตอนเมื่อกี้ที่พบกับข้าได้พูดคุยกับข้านี่ มันร้องไห้ร้องห่มใหญ่เลย บอกว่ามันอยากจะไปผุดไปเกิด แต่มันก็ไปไม่ได้เพราะว่าติดบ่วงเทพมันทรมานเหลือเกิน
ร้องไห้เหรอคะ
ใช่ ร้องไห้
ขอความช่วยเหลือ
ใช่ขอความช่วยเหลือ ว่าน้องชายของเจ้าเนี่ย มันทรมานอย่างแสนสาหัสในตอนนี้ ถ้าพวกเจ้าไม่ช่วยแล้วก็ รับรองได้เลยว่าน้องชายของพวกเจ้าเนี่ยไม่ได้ไปผุดไปเกิดแน่นอน
เราต้องทำไงบ้าง
มันก็ไม่มีอะไรมากหรอกเพียงแต่พวกเจ้าเอาผ้าเจ็ดสีเจ็ดศอก ไปจุดธูปจุดเทียน ไปบูชาที่เกิดเหตุเท่านั้นเอง พร้อมกับ ทำบุญเอาเงิน 5,500 บาทบริจาคในตู้นี้ เพื่อให้คนที่นี่ นำเงินเหล่านี้ ไปสร้างโลงศพให้น้องชายเจ้า เพื่อน้องชายเจ้าเนี่ย จะได้ไปผุดไปเกิดไหม
คุณสินต้องการจะไปเกิดใหม่เหรอคะ
ใช่
คุณ เอาเงินใส่ในตู้นี้เลยสิครับ
วันนี้ไม่ได้เอาเงินมามากขนาดนั้นนะ
ไม่เป็นไร มีเท่าไหร่ก็ใส่ไปแค่นั้นก่อน แล้วอย่าลืมมาใส่ให้ครบก่อนแล้วกัน
ไว้ วันหลังค่อยมาทำทีเดียวเลยแล้วกัน
แต่ว่า
นั่นไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ มีแค่ไหนก็แค่นั้นก่อนก็ได้ฮะแล้วอย่าลืมวันหลังต้องมาทำให้ครบนะ ไม่งั้นวิญญาณน้องชายของเจ้าเนี่ย จะไม่ได้ไปผุดไปเกิดนะ หนูนั่งลงก่อน ดูท่าทางหนูเนี่ย
จะทำอะไรอ่ะ
เรา จะดูให้ชัดๆว่าหน้าของเขานี่ไม่มีราศีเลย เงาราหูมันอมจนดำคล้ำไปหมด เธอนี่มีอันตรายมากเลยนะ รีบมาทำบุญสะเดาะเคราะห์เสียสิ เอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ พรุ่งนี้มาเลยนะ ข้าจะเตรียมน้ำมนต์ไว้ให้รด3 ครั้งเท่านั้นแหละเคราะห์หายหมดไม่เหลือเลยอย่าลืมมานะ อย่าลืมนะ
พวกนั้นโกหกนะคะ คุณสินไม่เคยทำท่าที่จะทุกข์ทรมานที่ไม่ได้ไปเกิดใหม่ คุณสินอยากเตือนคุณต่างหากค่ะ
คุณครับคุณครับเดี๋ยวก่อนครับคุณครับเชิญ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 ข้างบนครับเชิญเชิญเชิญโอ้โห แล้วคุณจะมาอีกเมื่อไหร่ล่ะครับ เจ้าพ่อท่านสงสารนะ คือท่านอยากจะช่วยคุณทั้งสองคนเป็นกรณีพิเศษนะฮะนัดเวลาไหมครับไม่งั้นเดี๋ยวท่านไม่ว่างนะฮะ
ไม่ต้อง
คือเดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยว คือผมคิดว่าคุณน่าจะนัดเวลากันก่อนเนิ่นๆนะฮะเพราะวันหนึ่งเนี่ยแขกหาเจ้าพ่อกันเยอะมากเลยนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคิวให้นะครับ
แล้วเดี๋ยวผมนัดไว้เอง
ก็ตามใจนะทำมาไม่พบก็อย่าว่าเตือนแล้วกันโอเคโถ่เอ้ย
ไอ้พวกเนี้ยน่าเรียกตำรวจให้มาจับนะ
เอาเงินไปสร้างโรงผีคนใช้เองไม่ว่าหน้าไม่อายเลยนะคะ
ไอ้เรื่องนั้นผมไม่ว่าหรอกนะ ไอ้พวกนี้มันโกหกเป็นอาชีพแล้วถ้าไม่โกหกก็ไม่มีอะไรกิน แต่ผมไม่ชอบที่มันมาทำเจ้าชู้กับคุณ เอาบาปเคราะห์มาอ้าง แล้วคุณเชื่อมันหรือเปล่า
ไม่เชื่อเลยค่ะ
ดีแล้วล่ะต่อไปอย่ามาที่นี่นะ มันอันตราย
ค่ะไม่ลามก
คุณ ลูกชายผมกลับมาหรือยังนะ
อ๋อ ยังไม่กลับเลยค่ะ